มีข่าวด่วนข่าวเด่นจะมาบอกค่ะทุกคน ทุกคนรู้ไหมคะ เมื่อวานไทยมีแมตช์กระชับมิตรอุ่นเครื่องกับเวียดนาม เป็นนัดอุ่นเครื่องนะคะในสนามของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่เวียดนามซ้อมอยู่เป็นประจำนะคะ คือไทยเข้าไปอุ่นเครื่องที่สนามของเวียดนาม ก็คือไทยไปสนามของเวียดนามที่เวียดนามใช้ซ้อมอยู่เป็นประจำในทุกวันนี้นะคะ ผลปรากฏว่า ไทยพ่ายให้เวียดนามนะคะ ด้วยคะแนน สามต่อ สอง เซต เซตแรกไทยชนะเวียดนาม ยี่สิบห้าต่อ สิบแปด เซตที่สอง ไทยกลับมาชนะเวียดนามได้ค่ะ ยี่สิบห้าต่อ สิบเจ็ด เซตที่สาม เวียดนามก็พลิกชนะไทยอีก ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ และเซตที่สี่ เวียดนามก็ชนะไทยอีกค่ะทุกคน ยี่สิบห้าต่อ สิบแปด คือเวียดนามชนะเซตสาม เซตสี่ติดกันเลย แล้วมาต่อในเซตที่ห้า ไทยก็พลิกกลับมาชนะเวียดนาม สิบห้าต่อ เก้า ค่ะ ก็คือสรุปนะคะ เวียดนามชนะเซตที่หนึ่ง เซตที่สาม เซตที่สี่ ไทยชนะเซตที่สอง กับเซตที่ห้านะคะ ผลสรุปแล้วก็คือเวียดนามชนะ สามต่อ สอง เซตค่ะ ไทยพ่ายให้เวียดนามค่ะทุกคนในแมตช์กระชับมิตรนี้ อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะทุกคน เพราะว่าการกระชับมิตรนี้ในวันที่ห้าที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนะคะ จากที่แอดลงคลิปวันนี้ พิมพิชยากกรำ ชัชชุอร โมกศรี หัตถยาบำรุงสุข พรพรรณ เกิดปราชญ์ ปิยนุช แป้นน้อย ไม่ได้มาเข้าร่วมการแข่งขันนะคะ ก็คือใช้ชุด B ลงกระชับมิตรกับเวียดนามนะคะ นั่นก็คืออย่างโมเมธนชาสุขสด ทิชากรบุญเลิศ มือเซตเป็นนุกนิกณัฐนิชาใจแสง มีพี่เล็กกนิกาทีปะโชตด้วยนะคะ ชุด B ของเราอาจจะออมมือให้กับเวียดนามก็เป็นได้ เพราะอย่างที่แอดบอกนะคะว่าทางสมาคมมั่นใจและก็ย้ำตลอดว่าใช้ผู้เล่นชุดหลักลงในการแข่งขันกระชับมิตรในศึกอาเซียนกรังด์ปรีนี้นะคะ ที่ทางสมาคมกล่าวไว้นะคะ และย้ำมาตลอดว่าต้องการตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวไทยที่ได้สนับสนุนทัพนักตบลูกยางสาวไทยตั้งแต่การแข่งขัน VNL ที่ผ่านมาเป็นอย่างดีนะคะ ก็เลยก็เลยเลือกจัดที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ เพื่อให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมาดูกันได้อย่างหนำใจและติดขอบสนามค่ะ ดังนั้นเมื่อวานที่มีแมตช์อุ่นเครื่องหรือแมตช์กระชับมิตรที่ไทยพบกับเวียดนามนะคะ ผู้เล่นตัวหลักก็คือเก็บตัวไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยเปิดอีกทีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรืออาจมีสิทธิ์พลิกล็อกในรายชื่อผู้เล่นก็เป็นได้ แต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวแอดนะคะ และความคิดเห็นที่สมาคมได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกและย้ำมาตลอด แอดก็ยังเชื่อว่าทางสมาคมมีสิทธิ์ใช้ผู้เล่นชุดหลักลงเล่นจริงๆ อย่างที่หนึ่งเป็นการตอบแทนแฟนๆวอลเลย์บอลที่ได้เชียร์ อย่างที่สองเป็นการให้เกียรติประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาแข่งขันในประเทศของเราเองที่เราเป็นเจ้าบ้านเจ้าสนามนะคะ ระยะเวลาการลงของผู้เล่นในสนามแต่ละคนอาจจะมีน้อยมีมาก ผู้เล่นชุดหลักอาจจะได้ลงน้อยก็ได้ เพื่อเก็บแรงไปฝึกซ้อมแข่งขันในชิงแชมป์โลก และอาจจะใช้ผู้เล่นชุด B เพื่อทดสอบนักกีฬาทดสอบ ร่างกายเพื่อจะคัดตัวไปชิงแชมป์โลกก็แบบนั้นก็เป็นได้ค่ะทุกคนรอลุ้นกันต่อไปนะคะทุกคนในรายการศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่เก้ากันยายนนี้นะคะวันๆเหมือนกันนะเนี่ยไทยพ่ายให้เวียดนามสามต่อสองเซตต้องบอกว่าเวียดนามก็มาเหนือนะแมตช์กระชับมิตรไทยกับเวียดนามหรือว่าแมตช์อุ่นเครื่องไทยกับเวียดนามเมื่อวานวันที่ห้าเนี่ยนะคะมีเพียงโค้ชวันนาบัวแก้วและโค้ชชำนาญดอกไม้เท่านั้นนะคะที่เห็นนะโค้ชด่วนนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนและนักกีฬาชุดหลักก็อาจจะรวมตัวอยู่ที่เดียวกันอีกที่หนึ่งอาจจะฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นกันอยู่ก็ได้ค่ะทางสื่อเวียดนามนะคะทุกคนก็ได้โพสต์แมตช์นี้ค่ะว่าวันนี้ทีมเวียดนามมีแมตช์กระชับมิตรกับประเทศไทยทั้งนี้เวียดนามชนะสามต่อสองเซตทีมเวียดนามชนะเซตที่หนึ่งเซตที่สามเซตที่สี่และแพ้ให้ทีมไทยในเซตที่สองเซตที่ห้าแต่โดยทั่วไปแล้วปกติแล้วก็เรียกได้ว่าทีมของเรายังคงชนะแล้วเวียดนามก็ยังโพสต์อีกว่าเราชนะประเทศไทยอย่างน่าประหลาดใจนี่แหละค่ะคือสิ่งที่สื่อเวียดนามเขาออกข่าวนะคะต้องถือว่าหืมไทยออมมือให้เฉยๆหรือเปล่ารอดูวันจริงได้เลยแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เวียดนามก็อาจจะมีการพัฒนาในด้านวอลเลย์บอลในด้านเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆมากขึ้นและได้แลกเปลี่ยนเทคนิคกลยุทธ์กับโค้ชวรรณาบัวแก้วรวมไปถึงโค้ชชำนาญดอกไม้และผู้เล่นชุด บี ของทีมไทยนะคะถือว่าแลกเปลี่ยนเทคนิคกลยุทธ์กันเป็นเรื่องที่ดีค่ะทุกคนเพราะเวียดนามในรายการศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ครั้งแรกที่จัดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า เวียดนามได้ที่สี่นะคะทุกคนก็คือไม่ได้เหรียญอีกแล้วอะรอบนี้คาดว่าเวียดนามน่าจะแบบฟิตตัวเองพัฒนาตัวเองเพื่อให้ได้เหรียญสักครั้งหนึ่งก็ต้องรอชมกันค่ะเพราะว่าคู่แข่งในที่มาแข่งอาเซียนกรังด์ปรีซ์นะคะมีเข้าร่วมกันสี่ประเทศนะคะไทยเวียดนามอินโดและฟิลิปปินส์ทุกคนต่างมีพัฒนาดีขึ้นค่ะนักกีฬาไทยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทุกทีมมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแน่ๆนี่คือข่าวด่วนข่าวเด่นประจำเช้าวันที่หกกันยานะคะที่ไทยแข่งกระชับมิตรอุ่นเครื่องกับเวียดนามวันที่ห้ากันยาเมื่อวานที่ผ่านมาและไทยก็ได้พ่ายให้เวียดนามสามต่อสองเซตค่ะอาเซียนกรังด์ปรีซ์นี้สนุกแน่นอนค่ะทุกคนถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์ที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ